มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ว่าระนองโร่แจง หลังใช้โรงแรมนี้เป็นที่กักตัวมาตลอด จากกรณีที่หนุ่มวิศวกรซ่อมบำรุงนอกชายฝั่งได้เดินทางกลับจากที่ทำงานที่ประเทศพม่านะคะ แล้วต้องกลับมากักตัวที่จังหวัดระนอง แต่ว่าสถานที่กักตัวกลับไม่มีน้ำไฟแล้วก็สภาพห้องทรุดโทรมจนต้องถ่ายภาพเก็บเอามาไว้แล้วก็โพสต์ เพื่อให้แก้ไขแล้วก็ปรับปรุงค่ะ และนี่คือภาพสถานที่กักตัวโรงแรมจันสมนะคะ ล่าสุดนะคะ วันที่ 18 มกราคม 64 นายสมเกียรติศรีสะเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเผยว่าสถานที่ที่ใช้เป็น state quarantine นั้นของจังหวัดระนองคือโรงแรมจันสม ซึ่งในอดีตนะคะเป็นโรงแรมที่อยู่คู่กับจังหวัดระนองมา 20-30 ปี และเมื่อเกิดสถานการณ์โควิด -19 เราก็ได้ใช้สถานที่แห่งนี้เป็น state quarantine ตั้งแต่เริ่มแรกค่ะ และใช้เป็นสถานที่กักตัวมาหลายรุ่นแล้ว และไม่เคยมีปัญหาใดๆ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จนเมื่อถึงวันเกิดเหตุเป็นเรื่องปกติของจังหวัดระนองที่กระแสไฟฟ้าตกทำให้อุปกรณ์ที่เชื่อมโยง เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าใช้งานไม่ได้ 1-2 ชั่วโมง รวมทั้งระบบน้ำ ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำโดยป้องกันจังหวัดและก็สมาชิกอส ได้นำรถน้ำนะคะ พร้อมด้วยอสมเข้าไปช่วยกันดูแล พอไฟมาทุกอย่างก็ใช้ได้ตามปกติค่ะ เรื่องนี้อาจเป็นความเครียดแล้วก็เรื่องชั่ววูบขึ้น จึงเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมา เรื่องนี้ขอยืนยันว่า เราใช้เป็น state quarantine มาเป็นปีแล้ว และมีคนเป็นร้อยคนที่ผ่านเข้ามาอยู่ตรงนี้ จึงขอนำเรียนเพื่อให้เกิดความเข้าใจ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ